ผิดกันนี่ยแหละชอบผิดกันเสียกันกับทางนี่แหละทางแยกกันผิดกับทางใครใครอยู่ผิดกับทางผิดกับเมียระวังผิดกับทางแล้วมันทางแยกมันเก่งเนาะเขาชักภาคชังภาคชังเลยรอดรอดปรไเดี๋ยวภาคประเดี๋ยวชักภาคกินภาคเนี้ยเราไปตูเจ้าเ่ยเป็นผูครุดเจ๊ลูกกะน้องเขาเลย กินน <usion> mm ้ำ hmm. กันเนาะเเป็นข้าวกับใ้ไทัมดข้าวปยานลดไทเตะงั้นลดไทเตะเหรอเนาะไมยเข้ามาคือนยเขืนขังแคนีิคือเมียเตะเมียเตะมันหมดเย็บมันได้ลดเตะ ัสดีพี่น้องเอซเบิร์ดสุกุสุโคนสุหมองสุบอลพี่น้องเด้อว,ว่าเอฟซีทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเยินดีตอนหับกับโซซองสาบุนมาบ้านเทาเพื่อกาพี่น้องเอ้อ้าม้นนี่สาบุนเวมาเยี่ยมยามทั้งเม่ตู้อีกเธอหนึ่งพี่น้องเอ้เพราะว่ามือวานนี่เนาะเรา มเมล็กคืนนี่แล้วนอนเทือนคืนแรกพี่น้องในสบุญก็เลยแวะเข้ามาถาม,าถามข้าวถามข้าวแล้วเนะาะดีใจน้ำเล้าพี่น้องไอ้ที่นี้พู้เล้ากูใหญ่ช่วยเหตุเทือนเหตุซ่านหายเนาะคือว่ามื่อนี้ก่อนสิเข้าไปหาแล้วสบุญสีมาแจ้งเนะาะฝ่าบอกเอฟซีสบุญได้มาแจ้งเอฟซีเนาะตอนนี้ทั้งสบุญสั่งเพจพี่น้องไอ้สั่งเพจเนาะฝากพ่อแม่พี่นอ้องเ,าาเอฟซีติดตามสบุญเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ นะเพจของสบุญเนาะ,ะหรือว่าแม่บุญมาแฟนเพจเนาะ,ะเพจของสบุญฝากติดตามแล้วก็ให้ยกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อแม่บุญมาแฟนเพจเนาะ,ะถ้าว่ามีทางเอฟซีเฮากดติดตามถ้าว่ามีเวียมีงานกะติดต่อมาหาทางสบุญมาได้คือเก้าแบบมาทางเฟซทางไลน์สาวุนมา บ้านเฮาล่ะก็บสบุนบ้านป้าเนาะติดต่อมาทางนี้ได้คือเก้าพี่น้องเลยอันนี้คือเป็นเพจของสบุนเนาะแม่บุญมาแฟนเพจพี่น้องฝากติดตามในเด้อเนาะสะบุญหากลังสร้างพี่น้องฝากติดตามในฝากติดตามให้สบุนแน่สบุนอยากสร้างสร้างเพจขึ้นมาแต่ว่าเผื่อว่าอยากมีรายได้นแหละพี่น้องเลย แต่ว่าทางเฮาก็กำลังเริ่มเฮ็ดเนาะจังว่าฝากเอฟซีที่ตามให้กำลังใจสบุญในเด้อเนาะตอนนี้สบุญสร้างเพจแล้วพี่น้องเลยแล้วก็มีทิกตอกน้ำเน่ยนะทิกตอกกะบเมย์บุญมาสบุญกระลงไปเล่นแะไรฝากเอฟซีที่ตามแล้วก็ให้กำลังใจสบุญในเนนนดเ้อเน,อะนาะตอนนี้เฮาจะกำลังสร้างสร้างเพจพี่น้งองเลยหาก็เริ่มสร้างเนาะยังผมมีใครติดตามเราติดตามกระลำ หาหกคนนี่แหละฝากเอฟซีติดตามให้กำลังใจสาบ,บุนน้ำเนี่ยพี่น้องเลยเพื่อว่ามีรายได้เข้ามาเพราอได้จนเจือในครอบครัวของเฮานี่แหละพี่น้องเลยอตอนนี้ทั้งสาบ,บุนกะมาหอดทางเพือนไม่ตู้แล้วเนาะฝากติดตามให้กำลังใจเด้อพี่นอ้องเด้อ ฝากเป็นแฟนเพจของสบุญแน่แฟนเพจนะแม่บุญมาบ้านเฮาแฟนเพจพี่นหละแล้วสบุญเสียเอาขึ้นแน,น่น่ะปอกให้พี่ให้น้องเบิ่งเนเยเนาะ,อะตอนนี้เฮาก็สร้างแล้วนะจังไดมื้อนี้กะเดี๋ยวสบุญสิพาพี่พอน้องเข้าไปเล่นน้ำเชีงเมตู้ก่อนกลับไปทักทายสบายดีแล้วก่อนพี่น้องเลยใครเนยมีแดดสองสามมื้อแล้วเนาะทางกะเริ่มมั่งแล้วเริ่มแห้งแน่ถาว่ามันสิบุตกอีก มีแสงแดดขึ้นมากให้พี่น้องเศร้าห้เศร้าหน้าเข้าได้เกี่ยวเขา่าบางคนกะเกี่ยวแล้วกะตาโฟนพี่น้องเอ้แตกงอกแตกง่ายออกมาเติมหน้าสบุนก็พื่แหละล้างออกพัรษาสีได้เกี่ยวเนาะสะบุ่ก็ได้มีเข่าซุปือการแต่ว่ายังซุกบลาากําลังพอดีห้างนี่แหละหรือว่าพอดีเขาเหมาเขาห้างเนาะเยู่หน้าสบุนเตสะสบุญยังไปเยี่ยมยามบ่ได้เพราะว่าโฟน ทางไปหน้าสบุญมันยังเปียกยังเปื้อนพี่น้องเอ้ยอะจังไดมื้อนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเด้อสบุญเข้าไปนํากันเนาะขอบุขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กําลังใจสุเด้อขอบุคหลายให้ดูดีมีแฮงุคํานําป่ะมาฮาเือนีตู้อีกแล้วพี่น้องเอ้านยังด้พากันนั่งชุมนมยังด้อีหยังแจ้งเปิ้นเยอะนี่ ໂດຍສະບາຍດີສະບາຍດີມິດໂຕສสบຊສະບາຍດີນັ້ນລໍາຫຍັງຄິນີ້ໂດຍສະບາຍດີລໍາຫຍັງຄິນີ້ຄືສຽງໃສແທ້ສຽງມ່ວນເພິເອີ້ຜູ້ບຸດໂຕสบບາຍດີສະບາຍດີປາຫາໄດ້ອີ່ຫຍັງເດືອບຫມາກມ້າບາດນີ້ຍັ เอออันนี้ไต้ไฟผ้าเฮ้ยเทไฟผ้าเที่ยวบดาช่างวอาได้ลาเราบุตรไฟฟ้าเที่ยวรดาอะาใช้ชื่อมาให้ไฟฟ้าเที่ยวบดานี่บ่เป็นจู้ จะได้นอนคืนนี่รับอยู่บ่อกายไปรับกินตือช่วยเอาจะเตือนออกจะเตือนออกบ่ได้ตกเตียงบ่อใครอยู่บ่ได้ตกเตียงนอนรับคักเป็นยังฝันยังเมื่อคืนนี่ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝันเงียบเงียบเงียบเลยเบื่อบ่วบอนเก่าบอนเก่าของแล้วเนาะก็บ่ได้อย่างแล้วก็ได้ เฮ็ดย่างนะอันนี้บ่ล้ำกินนี่นะบบบมันแดดก็ได้เนาะพี่เจ้ากินน้าแล้วว่ามันกินแล้วข่าวกับยังโอ้่อยกับเมื่อกขึ้นนี่่อยกับแกง่อยก็ได้แกงขึ้นกันยี่เงี้ยงเที่ยงแฉะนั่น เก่งเกงม่ยามเที่ยงมะแซ่บเยอะันนี้คอยปลเกงกลางคืนเมื่อเราก็ชุบป้าพื้นฟ้ากันเก่งแล้วแกลูกมันอออเด้กเตีเอ้ยฮะจ้องเ้าอคนฝากมาให้ดิ ภานนี่อหเนาเนี่ยนป่นี่บรบรบรเป็นชาคาเมนเป็นชาคามนมาแต่ใช้เตียวคือว่านุ่งเสือมาแหาน้ำไม้อีกวันนี้ไงอกำลังวสิไปอะไรอะไรทีเวียแม่สาวไปสาวมาโอ้ก็ไปใช้อะไเนเลยอาจจะไปหาไม ถัดไปแล้วไปแต่เศร้าคือวานนี่เนาะสวยมันมาเลยอืมไปืไปอีกอืไปอีกจกไปฮ่้เศ้ามีเฮงก่อนเนาะตากกอนตากกอนถัดจาไปก็ไปแต่เศร้าคือว่านนี่ถัดไปช่วยมันเมื่อยเสียงหายเกะแกอยู่ จะได้ผ้าได้วันนี้คืนนี่ก็เต้ตัวนั่นออกมาคืนนี่เต้ตัวนั้นมัดฮะมชดใครยุ่มมันช็อตดอกมันบ่ช็อตคนนั่งน้องครับนั่งน้องเออแล้วว่าชีต๊กเตียงยิ่งแคลกแจกกกระจอกเมียไม่ได้ควงที่อยู่ไรไม่ได้ต๊กแล้วไม่ได้ควงนอนเตียงเดียวนอนคืนนี่กัแต่กับโบได้ต๊กบาย่อยนอนต๊กก็แล้ว่อย ้เอาเข้ามาช้อฮบอให้เอาเข่ามาช้อโอ้ยใช้เอาเข้ามาสองเอาศาสตร์ตัวใหญ่มาปูน้าเวลาเานั่งนอยนี่เาจปูอยเวลาเขานั่งฮจังปูทางนอกก็ได้เนาะเขาอยานั่งเขาคืออ๋อเสียาตัวนี้เขานี้มันนหน่อยโพะเนาะ ยิ้มไ้เลยฮ้อฮึงแม่บริตบมันฮะเฮิงแม่บริตบฮงแล้วฮงปนดี๋ยไเป็นเดือน้ห่งได้ผัวเจ้าว่าน่ะเป็นเดือนเดือนนึงแล้วบริต๊บสือแล้วตบเวลาเบนี้เดือนนึงบริน้ำได้จ้ะตบอยู่ว่าคนนะี่มอาบจ้ายังบริตเชื่อก็ยังบริตน้ำก็ยังบริตน้ำคืนี่บริอาบ ไอาบแ้ดอกแบบจันอาบนู้โอ้ยแค่จะอาบไปยังน้ำมาคืนนี่คือนีจุอมันเลยไปสองคนนี่กลับมาตัวนี้ฮะโอ้โหมดมดโมันมดเคร่งทาเห็นหงอ่ะเหน็บเหน็บใจเห้วเนี่เต๋าเหน็บเตูอ้ทุ่งเชี่ยลตึ้งตึ้งตลกเราตู้เชี่ยเดือนนึงเลยเราปะไปเปิดได้กี่นี่หุ่งมากเลยกีนี่เนเขาเ ยิ้มเปยๆได้ได้ไฟคือนี่บัดเอาตอนนั้นได้เข้าบัดตอนนี้บัดมืดเอาตอนนี้เอาเข้านี่ตอนนั้นก็มืดเอาวาว่าสิเอาซืเข้ามืทงนอกเอาเข้าในมืนอกอนอกมืในนี่ใส่นี่เอาเอาแม่นมันสิแตกเด้อเมื่อคืนนีพากันไปเอาเครื่องเอามาเบิดแล้วบ่ันีเอามาเอาแต่ข้าวชายงบ่ดนะอเอาแต่ข้าวารอแต่ข้าวชาข้าวชาก็ใชก้นรถั่นก็ยุงเอาะ

ยู่หน้ามันมันไม่ได้นั่นมันแยงตลอดซองใจตายเดีอันนี้มันอัดวัดปิดวัดบวนุ่งแ้บมบวมแจงบ่แจงก็บบบหมือเลยวัดเปิดบรตกอายคนแล้วหนึ่งเข่าหนึ่งอหนึ่ะว่าหนึ่งรู้นะอันนี้คนที่ขังเห็ดเพื่อนขัวบ่นี่ยันคนพระเออยันพระข่าหนึ่งเข่าก็หนึ่งยนอะกแล้วนะคนตัวแต่ว่ามีเวลาคนมีฉีเห็ด เองครัมีนเป็นกระตูปเป็นถวยเป็นดวงนะมีนอยอะนักก็มีบนมีนยังง่าอบ้านนี่เอ้ยมีบนมีนยุ่ยยุ่ยอี่สิบนมีนใส่เป็นที่บ้าโตเป็นที่บ่าโตเมียว่าจะให้เหตุโตฮะเป็นเหตุเป็นเหตุตังเป็นเหตุเป็นเห็ดตังเป็นเหตุยังงจ้ะยังก็เป็นยังก็เป็น พกับปรตเีตัวนั้นได้แรเยูว่าเดียตรงมีนี่ยันหมดเวยังบ่ได้ไปียกเราโชว์หลนเติบเลยได้เนกเมื่อได้สิไปวันนี้วันนี้เขากะตัดวิกนีกะตัดวิกวันนี้ไปฮเรบอกมนเรือนี่ให้มันเล่นลอยกนจะไปูกเล้วอันนี้จะไปเนาะ ไปหันใช่เนี่ยใช้ชินเขาละวันนี้เนี่ยชินเขาก็ยังบรจุเนี่ินยังบาดนี่เข้าวช่นั่นนีโอ้เข้าแชนตะกี้พวกข้าวชนวังเอาวังแล้วในช่องชามือเออเนท่าแล้วชามเชนแล้วก็ยังชามเชนห้าหกเชนหานี่หมดโอ้ราวก่อนโอ้ให้ครึ่งนึงดาวครึ่งนึ่งเดี๋ยวเราผ่าตัวเงินออกเลยก็ใช้แล้วเอาข้าวน้ำใส่ Ng bắt đầu ngưỡng bát ní bóng. Boi áp nắp thì cưu ní lạ vá. Quán quán áp nực cưng nung ánh lạc. Ba lạng của tôi. Ba lạng của tôi. Anh nam chánh lạng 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 คืนนี้มันมาเมยดิเหม่ยเลยอีกกาไปอาไปคนเดียวบ่เออแล้วไปคนเดียวคืนนี้ไปน้ไปชองไปชองแล้วแม่ก็ห้าคุห้ามมอนึงห้ามมาแกงแล้วก็ห้ามืลองลงบงเลงแบงแล้วคืนนีช่องปชาปีนแล้วก็ยูร้อนยูล้อคืนนี้วายาลงไปยลงไปหล่ชนี่ตี ก็ชอบข้าวมีแต่ขี้ต๊อกให้รำนะลำไเองนี่แหละมันบขึ้นไงมันชุ่มขี้รถปะชุกเอาไปขี้โอ้ใช่ข้าวชาญเน่ยก้นมาแล้วก็ชุกเอาเอาข้าวใช่แลยโย่ในรถมันล้มเหมือนล้มคืงบุพเพบุพเพละดินมันดินมันรุนละมุดดินดินชายอุปมาคือคนโนนคืนเนี่ยพ่อคนลำบากคนลำบากอะไรปิ้นชองปิ้นชามปิ้น ก็เลยสร้างนิ such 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 ้กและวก็ต้องล้ฮอดพูดเลยยูพับเป็นแบบ kx กและก็มัด x มัดเลย kx ไว้ชิฮอดบาน้ปหรือเปลเาี้ยงอยากเห็นตอนปิดนั่นงนีเนาะอยากเห็นตอนลมนี่คือสิ่งที่เราจำเขาผิดกันนี่แหละชอบผิดกันเสียกันกับทางนี่แหละตามนิ้กันผิดกับทางใครใครอยู่ผิดกับทางผิดกับเมียระวัง เปิดกทางแล้วมันทางแยกงเลยชุกแบ้เนียฝันเลยไปยางผู้หนึ่งยูก้นผู้หนึ่ง n ูทางนาผู้หนึ่งอูทางหลังอันนี้ไปยักหับไปยักมันยังลงบ่งเล่งเป่งยักขี้ชอยพวไรพวไรไปยักเลยจกี่ช้อยัวไรได้ได้ตีัวล้มมาดิบุญนม่ตู้ก็เกาดขาดเกิดขาดก่อนก็เกิดหยุดขาด ตลาดติโอ้ยนะไปแลี้ยงอะไรที่ผลขังอันนี้ก็ได้นะเอ้ยยินทุกได้หลวมดแล้วนั่นได้แล้ววะนี่นอนรับสบายทุกคนก็ะโบ่ได้หัวบ่ะไม่ได้หัวถ้าจอดไว้เลยติเลยอใครก็อยู่หน้าอยู่หรอกเนาะใครนั่นหลวมเอ้ยได้อยู่น้ำโมน้ำโคเลยมีให้แบบอะไรยู่น้ำโมน้ำเอื้อยน้ำนองเนี่ยเวลาเป็นน้ำบึงเย็นน้ำกัน ไปเบิ่งนํากันยังมันกําลังจมเป็นบ่ใดมันอยู่หน้าวัดเวลาเอื้อยน้องเป็นนั้นนี่หักบ่มื้บ่มีเวลาบ่มีหม่องอยู่เนาะตะกี้เนาะเป็นวางยานี่วกไก่เมียกไก่ไปเบิ่งใคบ่ได้แล้วออกไปบ่ผู้นี้บ่เด้อแม่ตู้นั่นแหละอไปบ่ไปเบิ่งานเราสิด้อ เวอร์บางก่อนพอตายแล้วบ่ละวันละวันเนี่น้าในรถโอ้เมตู้นี่เน่ยเป็นน้องแม่เจ้าบ่โอ้เป็นนางมะน้องอันเท่ๆนี่บ่พี่น้องเท่ๆอย่าที่เออล้วก็เลยเบิ่งลูกเบิ่งหลานแล้วเนาะคิงคิงนี่แหละเนี่ยชาวชาวคิงคิงเนี่ยคุณอีบ้านก็ยุคอีกไหนยาวอืมมันเรื่องอะไรอืมคุณนี้คุณนึงชาวคน phải có phun phun chẳng con sao nhang lửa nhang dây son khôn nhang tai đó còn tai khắc phụ tu không mẹ đây để lửa khâu chi qua chi phụ tu talok lửa lửa pha kìm lửa chỗ nó mang tay phát mất cho nên chỗ này mình chen nữa hồi chăng, phát chăng sáng phát sáng lấy lót lót có đây phát có đây sáng phát kín phát là bảo là nó còn tên như cái cả ao hết tao phải bán có đây có tên như đây không bán nó có tên gì ngắn đi rồi <laughs> hay บ่ยักบ่เป็นบ่ยังบ่จังอือบ่เป็นหยังเนาะอยู่ bên ในครู bên, bên. Ừ. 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 Khu khu bão เข้าเก่าบ่เอาบ่เป็น <laughs> <Hụt mẹ cười> <phu> <laughs> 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 เฮ็ดได้ทื่เฮ็ดไ่าเเนาะก็เป็นชั้นแรกนะฮเป็นเอาชั้นนั้นแล้วเป็นมดกับขับรถแน่วป่ปขับรถ็นข้างในไปขับรถนยอมยอมก้อนรถยอมก้อนก็มันบวบาบดำหน้าได้ไฟไทยค่ะนี่นะนองนี่ะลูกสาวนี่ะลอเป็นผู้กุดแจุ้ดปรัคนะ เจ้าเจ้าเป็นผู้คุดเจ้ลูกกะน้ำเขาด้ยกินน้ำกันเนาะเาเป็นข้าวกับใ้ไทสมุนข้าวยานหลไทเตะอย่ารถไทยเตะเานเนาะด้ยเข้ามือคอยยามมือขึ้นคันแคเมีเตะเนยคือมีเตะเมียเตะมันหมดเย็บมันได้รดเตะมีรถเตะเนี่ยยังยังไทยท้คางเรลืองไม่เนาะด้ยย่างไทยคือใครเอิกหขนง้างใหญ่เลยเจังวะเป็นไปทุเทปมั้ Đó là khi nó thấy là thế của nhau hộ khẩu bạc rồi, nhưng mà nó ừ. Bữa chưa là thầy Bởi đó Thầm đi nè là phần rộp dài hết nữa Chưa ngoài dài thủng thủng, con ừ. Dài dạ hết ừ. Phút nó ở miền chút, <laughs> con ไว้พุ่นเด้อร์ไว้ทงไว้ไทยไว้ี่ทงเคยผายนทงนอนคักปานยั้งเราจนลืมตื่นแล้วลื่มตื่นจนไม่เท่าเนอะโอ้ยใช่ดิเืิดหลังนี้หกมาในนี้ไปใช้ตื่นลุกดูเท้าลุงน้ำหันปวดไปนอนคักนอนแน่นเออปวดนอนเทีอนใหม่เป็นครับกว้างปวดเคยได้ไม่เือนงามแล้วนะนอนไปจักทิพย์ได้เือนงามเลยนอนปานปานก้นใต้ลิี่เลยบ่หุงอะไรยังได้ไหม บคนตายนี่เมื่อที่เมื่อที่เอาจุกเราเอาเขาไปใช้เราอะแล้วบอกคือนานตื่นแท้เราอะดิบ่มก็อมก็ับคำเชืนนนคับนอนคับฉ่ำไอโจกีอตู้ไตู้ปบตู้ปบก้องบมนํำเลยกะนดำไม่โต เดี๋ยนี่หลับชีว่าอ้อันสองเถวนี่อารมณ์ดีเลยเดี๋ยนี้ว่าเหว่าะตูมีตู้อารมณ์ดีแล้วว่าตะลุกอีกแกงน้วไหมก็ใช้บักพิกครบอายุคนก็อาุอยุจะตายนะชตามวเขาอายุคนพออันใส่พวงแล้วก็าชิปอายุฮาชิปกับฮาชิหนอย Anh à nhiều chi chịp cái chi chịp nồi Ở à nhiều hộp chịp cái hộp chịp nồi Không Tăng nghiệp gì ở mẹ bố ở nhiều xàm xịp lâu bởi chư ở Vì người đó Còn bạn không hồn bố chữ anh ở Chữ Bố chư hơn những bạn hào hồn chữ chư Hơn bố khơi chư ở nhiều đúng không? Bây giờ lại lo ăn kinh một hả mạ Cái lạc đó Cái lạc đó Cái lạc Và chim một đồ Mạ nhá, ở đây kinh Cái lạc kinh Vẫn ơn mạ

มากอันน um. uh ั้นมากอันน <lish Meat S 1> <itu>? oh. ี้จ uh ักเข้าช hmm? uh okay, hmm? uh ื่อใช้บ่ได้เนาะอือเอากินเบิ่งบาดได้บ่กินเบงเดกัอ้ยเราให้เมียหน่วยใหญ่ัวหน่วยน้อยัทกันักกันแงกันนะแ่ได้พานกัดกินแล้วแล้วอขวักบ่เมียงไักกันแงกันผัวเมียเอ้ยจักสิอยู่นํากันฮอดจักปี แข่งคนเสมือเนี่ยอยากไปไต่กอดอยากไปไป่ลำหลังอยากไปไป่ตะกอนอยากไปไปพร้อมกันใครเยอะนาะยันมือไปคนละครังคือเพงเขาเอาน่ะว่าเทียนเมียบ่คือเทียนหนาเป็นว่าบ่งดอยเป็กจังไลยบ่คือเทียนนะเป็นยังไงอย่างว่าเปงนั้นคันเทียงเมียนั่นเป็นยังไงผัวบ่มปเงินเพียงก็เมียไม่คืนเมียไม่คืนเฮื่อนอืมยันเทียงเมียเมียไม่คืนเฮือน Được. Thật tiếng Na lại hay ừ. <laughs> thế chứ? Ừm, phát nghe phù hợp ạ, có phát nghe Tiếng Na bức hư tiếng Nga đi, Tiếng Nga bức hư tiếng Na. rồi, Mình chỉ khớn ạ. Ừ. Tiếng Nga bức hư tiếng na, Ừm, ừm, ừm. đại đại ca đi cho nam đơ, giả bà đê ừ. ừ. đơ. Nhưng không hay sộp, hãy màn, bà đê. Để dù hương, dù san, lắng may ạ. บัวพื้นให้ช่างคนนี้ตพกนไรมานมัน่างมดแล้วไปรอดมัแล้วที่ัวจรูดอจากจะรวยคนไรซะจะกางไหมไม่ได้ไม่ไม่หรอไม่ยังมันระเบิดหรอไม่กิน ม็นนข้าวไฮลานเด้ผ่านทังหลังนะตู้มาาไฮลานอภายาะ้าไฮรนนต่งเข้าาเอก่อนนางเห็นน้ำเล่าคือนองเอ็นนางามแล้วเหมือนเรานอน ตู้ทางเออเอาสันยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเลยดยังไงยังพ่อกันไม่คลิปนะเนาะอ่ะระตูปมะตู้เอ้ยสวัสดีเด้อสวัสดีแก้วด้วยสวัสดีให้ดีใหม่ดูปอ้ยดีแน่นกท่านครมีลำรวยลำรวยเขื่อนเพื่อนใหม่ให้อยู่ดีมีเฮงเด้อให้ค้ำให้คูณเด้อะค้ำคูณเพื่อนใหม่อยู่เย็นเป็นสุข ให้ยู่เย็นเป็นสุขเด้ออยูยังไมใชาไหมซุกกายสบายใจฮักกันเพ่งกันไปส่งหัวเมียเจ้าเด้อขับคูณขับคูณมาแลกนี่ผ่านเอาตัวเด็ดดีเด้อเลยคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้สกุลเกสิกรแล้วก็จากไปก่อนขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้าเวิร์กส่งนะคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี